คนว่าเอ๊ะแกไปยืนรออะไรยังไง
ให้ป๊าป๊าให้ป๊าป๊ายังไง ให้ป๊าป๊ายังไง
แกรอเพื่อนของแกกลับมาเพื่อนนี่ไม่ใช่ผีพรายหรือนางเงือกนะคะ
โอ้ยทุจ้าทุจ้าป๊าป๊าเหรอ ให้ป๊าป๊าสิให้ป๊าป๊า
แต่เป็นนกเพนกวิน
ให้ป๊าป๊าให้ป๊าพยายาม
คือนกเพนกวินเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆสถานที่ที่มันอยู่ก็จะเป็นแถบขั้วโลกใต้ใช่ไหมคะหรือว่าบางทีก็มีอพยพขึ้นมาแถบทวีปอเมริกาใต้บ้างแต่ทีนี้เนี่ย
ให้ลุงยาม
วีจิ
เรื่องราวน่ารักก็คือว่าเจ้าเพนกวินชื่อดินดินเนี่ยนะคะ
วีจิ กินคนเดียวเลยเหรอ
มันก็
ฮะ
ว่ายอพยพขึ้นเหนือลงใต้ตามประสานกเพนกวินของมันแต่คุณตาเนี่ย
ทุจ้า วีจิกินคนเดียวเลยเหรอคะ
ไปเจอดินดินเมื่อนานมาแล้วนะคะติดอยู่ในคราบน้ำมันซึ่งเป็นสิ่งที่โอ้โหเศร้าใจมากสัตว์ทะเลนะคะว่ายไม่ได้จมดับอยู่กับสีดำๆคราบน้ำมันแกก็อุ้มเพนกวินเนี้ยไปล้างสบู่ทำความสะอาดนะคะแล้วก็อ่ะเอาไปวางบนหน้าบ้านเพราะว่าบ้านคุณตาเองก็ไม่
วีจิหม่ำคนเดียวเลยเหรอลูก หืม คนเดียวเลยเหรอ กินวุ้นคนเดียวหมดเหรอ ฮะ แบ่งไหม
ทำหน้าดิ
ไกลจากชายหาดเลยก็หวังว่าเพนกวินเนี่ยจะกลับทะเลไปแต่ปรากฏว่ามันก็กลับมาที่บ้านตาก็เลย
อ่ะเอาหมดเลยเหรออ่ะให้ป๊าป๊าค่ะ ให้ป๊าป๊า อ่ะให้ป๊าป๊าหน่อย
โอ้ยวีจิเอาวุ้นไปแจกใครคะ
โอ้โอเคเอามานั่งดูโซฟา
ไปแจกพี่ยาม
เออไม่ใช่สินั่งโซฟาดูทีวีนะคะแล้วก็
ให้ลุงยามค่ะป้อมหน้ากับป้อมหลังนะ
ให้ปลาซาดีนมันกินมันก็อยู่กับคุณตาไปพอถึงช่วงเวลาสักแป๊บหนึ่งไม่กี่เดือนเหมือนกับธรรมชาติเรียกร้องว่าต้องกลับถิ่นแล้วนะ
ใช่ไหมคะลูก
เอ้ยให้หมดเล
มันก็หายไปในท้องทะเลคุณตาก็คงคิดว่าโอเค
ย
หนักไหม
ธรรมชาติของสัตว์เนาะเราก็ดูแลเขาจนดีที่สุดแล้วบ๊ายบายจ้าขอให้มีชีวิตที่ดี
อุ้มดีๆ อุ้มดีๆ ถือดีๆลูกถือ